เป็นเรื่องของการชิงเหลี่ยมกันระหว่างตำรวจกับทนายตั้ม
ทนายตั้ม
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า จะเอาตั้มคนเดียวหรือรวดเดียวทั้งห้าคน
ค่ะ
โอเคนั่นก็คือ เช้าของวันอังคารที่ห้าพฤศจิกา
ค่ะ
พอช่วงกลางวันกลางวันหลังรายการเจาะลึกทั่วไทยปรากฏว่าทนายตั้มรีบไปโผล่ที่กองปราบ
ค่ะจำได้ใช่ไหม
จับได้ใช่ไหม
วันนั้นน่ะอยู่ๆไปกองปราบเองเลยไม่ได้มีหมายเรียกไม่ได้มีอะไรใดๆเลยไปเองเลย
ทนายตั้ม
แล้วไปฟ้องสังคมด้วย
ทนายตั้ม
อืม
อ้างกับผู้สื่อข่าวว่าที่ต้องรีบปรากฏตัวก็เพราะตำรวจไปกวนที่หน้าบ้านเหลือเกิน
ใช่ค่ะไปเฝ้าไปดักอยู่ที่บ้านรู้นะเห็นนะแล้วก็ไปถามด้วย
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันก็อุ้มเอาพนักงานของทนายตั้ม
อืม
บางคนไปรีดไปสอบด้วยโดยที่ไม่มีหมาย
ค่ะ
ทนายตั้มบอกว่ามันไม่ถูกต้องไม่เป็นไร
นั่นคือวันนั้นที่ทนายตั้มบอก
มันเป็นเรื่องของการชิงเหลี่ยมกันระหว่างตำรวจกับทนายตั้ม
ทนายตั้ม
มันเป็นข้อเท็จจริงที่ตำรวจไปซุ่มโป่งแถวหน้าบ้านของตั้ม หลายวันแล้วล่ะ
ก็จริง ใช่
ซุ่มอีท่าไหนก็ไม่รู้ซุ่มให้ทนายตั้มเขาจับได้
ก็รถก็มีตาโลโก้ไงแล้วไปจอดก็ไม่ได้ห่างจากจุดบ้านเขาสักเท่าไหร่ไงเขาก็ต้องรู้แหละ
เช้าวันอังคารที่ที่ห้าเจาะลึกบอกว่า ตำรวจกำลังชั่งใจจะออกหมายเรียกหรือหมายจับ แก๊งทนายตั้ม
ค่ะ
ช่วงกลางวันกลางวันหลังรายการเจาะลึกทนายตั้มรีบไปโผล่ที่กองปราบ โอเค และแล้ว และแล้ว ตำรวจก็เลือกที่จะขอออกหมายจับ
ค่ะ
จากวันที่ห้าพฤศจิกาตั้มไปโผล่ที่กองปราบใช่ไหมครับ
แวบเดียว ใช่ค่ะ
กระพริบตาอีกหนึ่งที
แวบเดียว
พฤหัสที่เจ็ด
เมื่อวานเนี้ย
สายๆนิดหนึ่งตำรวจไปขอออกหมายจับ ต่อศาลอาญา
ใช่ค่ะ
ไปดูหมายจับสักนิดสิครับในเบื้องต้นขอออกหมายจับสองคนก่อนคนแรกก็คือ
สิทธาเบี้ยบังเกิด
สิทธาเบี้ยบังเกิดศาลอาญาลงวันที่เจ็ดพฤศจิกา
หมายจับ เมื่อวานนี้
โอเคด้วย
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน
รวมทั้งสิ้นสี่ข้อหาด้วยกัน
ค่ะ
กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดหนึ่ง
ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปี สอง
สอง
ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่า สองจุดสอง ที่เขาติ๊กใช่ไหม
ใช่
จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและ สองจุดสาม ที่มีติ๊กไว้ก่อให้เกิดอันตรายประการอื่น
โอเคดังนั้นขอให้ท่านจับตัวโอเค สรุปก็คือสาระมันอยู่ตรงนี้เอาหมายจับมาให้ดูแล้วก็โฟกัสไปที่ข้อกล่าวหา
อืม ค่ะ ค่ะ
ประกอบด้วยสี่ข้อกล่าวหาด้วยกันโอเค
ค่ะ อืม
นะครับขณะเดียวกัน ก็ขอหมายจับเมียของตั้มด้วยชื่อคุณเดือน
ค่ะ ค่ะ
ปฏิตาเบี้ยบังเกิด
ค่ะ
แต่ข้อหาจำนวนข้อหาจะน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
ร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน
แค่สองข้อหาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเกรงว่าจะหนีดังนั้น ดังนั้นมีโทษเกินสามปีดังนั้นต้องขอออกหมายจับศาลอนุมัติออกหมายจับ
ใช่ค่ะ
โอเค ไม่ทราบสิครับว่าไม่ทราบสิครับว่า ทนายตั้มรู้ รู้ตัวหรือไม่ว่าสายๆเมื่อวานตำรวจไปขอออกหมายจับ
ค่ะ อืม
รู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ล่ะ
แต่
เอาเป็นว่าเก้าโมงครึ่งโดยประมาณเมื่อวานนะเมื่อวาน
อืม ค่ะ เมื่อวานนะคะ เจ็ดค่ะ
เมื่อวานเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
ทนายตั้มกับเมีย ขับรถปอร์เช่สีน้ำตาล
ค่ะ
ออกจากบ้านพักตลิ่งชัน
ค่ะ
ไปทางภาคตะวันออกไปตามถนนสายสามศูนย์สี่
ค่ะ
ไปตามถนนสายสามศูนย์สี่ ในบัดดล สายสืบตำรวจในคราบของไรเดอร์แถวแถวบ้านตลิ่งชันแถวแถวหน้าบ้านของทนายตั้มก็รีบส่งสัญญาณ กองปราบ จัดชุดขับติดตามทันที
ค่ะ
ไปดูกล้องหน้ารถของตำรวจชุดติดตามกันสักนิดสิครับ
ดูแล้วลองฟังกันดีๆนะคะ เชิญค่ะ
เชิญฮะ
ได้เลย
ทำไมมุ่งหน้าออกชายแดนเนี้ย
ต้องทรมานเขาไหมครับ โอเค ไม่ใช่ ไม่ต้องหรอก
เอาไงครับ เอาไงต่อ
ไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆตามไปก่อนตามไปก่อนรอรอรอรถมาสนับสนุน
ใช่รถสายตรวจข้างหลังนี่ไหมครับ
โอเค
อืม
การที่รถของตั้ม ใช้เส้นทางสายสามศูนย์สี่มุ่งหน้าสู่ภาคตะวันออก จะไปสรุปว่ากำลังจะหนีออกนอกประเทศ มันถ้าพูดอย่างกลางๆพูดอย่างให้ความเป็นธรรมกันนิดหนึ่งสรุปเร็วไปสักนิดหนึ่ง
ใช่
กลมๆนะกลมๆนะ
ใช่คนอาจจะคิดได้นะ แต่ว่าจะไปสรุปเร็วแบบนั้นฟันธงเลยไม่ได้คิดได้ใช่
คิดได้แต่อย่าเพิ่งสรุป
อืม
แต่ในที่สุดนะ ตำรวจกองปราบก็อาศัยตำรวจทางหลวงประกอบกำลังกันไล่ล่าติดตามนี่แหละ
ค่ะ
ในที่สุด ตำรวจทางหลวงก็ขับรถปาดหน้าปอร์เช่สีน้ำตาลของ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 ทนายตั้ม
ค่ะ
บังคับให้จอด เชิญลงจากรถ
ค่ะ
จากนั้นตำรวจกองปราบก็ ควักหมายจับอ่านให้ฟังเข้าใจว่าหมายจับอยู่ในมือถือ
ใช่ต้องอ่าน ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าหมายจับเนี่ยอยู่ในมือถือ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนั้นแหละค่ะ
ดังนั้นจึงเปิดมือถือ
แล้วก็อ่าน
แสดงหมายจับให้กับทนายตั้มได้เห็นได้อ่านนะครับ
ค่ะ
ไปชมเหตุการณ์ช็อตนั้นครับ
เชิญค่ะ
ได้ได้ได้เป็นหมายจับของศาลอาญาเพิ่งออกวันนี้ แต่ไม่ ข้อหา
อ่านเลยพี่อ่านเลย
แล้วทำไมถึงให้ผมขับมาตั้งไกลทำไมถึงไม่ไม่จับตั้งแต่ตอน
ไม่หมายเพิ่งออกเมื่อกี้เลย
เพิ่งเพิ่งออกครับพี่
หรอใช่
เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ก่อนนะ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ตอนนี้ผมทราบสิทธิ์แล้วแหละ
ทราบสิทธิ์แล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
เบื้องต้นข้อหาตามหมายจับทราบไหมครับ
รับรับทราบ
ต้นอ่านยัง อ่าน
เขาเขาอ่านเรียบร้อยครับ ให้เจ้าตัวอ่านเรียบร้อย มีฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและสมคบ กันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำการ ฐานฟอกเงิน ตามนี้ครับ แล้วก็ อีกหมายหนึ่งเป็นของ
ภรรยา
ภรรยาอยู่
โอ้ในรถอยู่ในรถ
รบกวนเลยครับ
มีทั้งหมดกี่หมายอะออกหมายจับมา
เป็นต้นมีสองที่ที่ติดกัน
แฟนพี่เกี่ยวอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวคำให้การเดี๋ยวค่อยไปให้กับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นผมมาจากครับ
ไม่เป็นไรตามตามหน้าที่ครับผมเข้าใจ จริงๆไม่ได้ให้ผมต้องขับมาไกลขนาดนี้เลย
อืม
โอเค ถ้าผมเป็นทนายตั้มผมก็ถามตำรวจ ทำไมปล่อยให้ผมขับรถมาซะตั้งไกลแล้วค่อยแสดงหมายจับแล้วค่อยจับผม
อืม ค่ะ
ก็นะเมื่อมีหมายจับทำไมไม่จับผม
ตั้งแต่ออกจากบ้าน
ตั้งแต่ตอนที่ผมออกจากบ้านหรือตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ในบ้านเช้าวันนี้ตอนเช้าๆทำไมไม่เข้าไปจับที่บ้านผม
อืม อืมไม่ต้องขับรถออกมาเหนื่อยไกล
ทำไมปล่อยให้ผมขับรถออกมาตั้งไกลแล้วค่อยจับ
ก็ไกลจริงเนาะ
มันก็คิดได้หลายอย่าง
ค่ะ
มันก็คิดได้หลายอย่าง ผมก็จะว่าตำรวจได้ชี้แจงว่าเพิ่งได้รับอนุมัติหมายจับตอน
หมายจับใช่ เพิ่งออกวันนี้เขาใช้คำนี้ตอนประมาณเที่ยง
ตอนสิบเอ็ดโมงตอน สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
เพิ่งได้รับอนุมัติหมายจับตอน สิบเอ็ดโมงแต่ทนายตั้มออกจากบ้าน เก้าโมงครึ่ง
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ตำรวจจะกระทำได้ก็คือเกาะติดไปเรื่อยๆเกาะหลังไปเรื่อยๆทันทีที่ได้รับหมายจับมีการส่งหมายจับเข้ามาทางมือถือ
ต้องรอ ใช่ค่ะ เออได้เห็นชัดเจนแล้วมีหมายจับแน่ๆก็ชาร์จได้
เข้ามาทางมือถือของชุดจับกุม ดังนั้นชุดจับกุมจึงบังคับจอดรถและก็แสดงหมายจับซึ่งปรากฏอยู่ในมือถือ
ค่ะ
ก็ฟังได้ก็ฟังได้ทั้งนั้นนะนะ
อืม
ก็ฟังได้ทั้งนั้นนะนะไม่ทราบสิครับ ในเบื้องต้น ท่าทางของทนายตั้มไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เมื่อสักครู่ภาษากายไม่ได้แปลกใจ
ไม่แปลกใจเหมือนรู้อยู่แล้วว่ายังไงช้าเร็วต้องโดนออกหมายจับอืม
เพียงแต่หงุดหงิดที่ทำไมต้องจับเมียผมด้วยเกี่ยวอะไรด้วย
อืมเกี่ยวอะไรด้วยเขาถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรด้วยแฟนเขาเกี่ยวอะไรด้วย
โอเค ตำรวจก็บอกว่าไปให้การกับพนักงานสอบสวนแล้วกัน
กับพนักงานสอบสวนละกันทีเดียวเลย
โอเคจากนั้นตำรวจกองปราบก็พาตัวตั้มและภรรยาพร้อมกับปอร์เช่คันนั้น
ค่ะ
เข้ากรุงเทพไปที่กองปราบ
ใช่ค่ะ
ทันทีที่ถึงกองปราบนักข่าวก็มารุมมาตุ้ม
รอกันอยู่แล้ว
ไปดูบรรยากาศตอนมารุมมาตุ้มกันสักนิดสิครับเชิญ
เชิญค่ะ
โอเคเอาเป็นว่านักข่าวตะโกนถามกันสนั่นหวั่นไหว
ทุกคำถามเลยที่อยากถามอืม
ชีวิตนักข่าวก็อย่างนี้
ค่ะ
ออกจะเห็นใจน้องๆภาคสนามกันสักนิดหนึ่ง
อืม
ไม่ได้ข่าวข้างในก็ด่า
ค่ะอืมแล้วต้องแข่งกันด้วยอืม
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
ปรากฏว่า
ตะโกนถามกันทุกคำถามแต่ไม่ได้คำตอบ
ทนายตั้มไม่ตอบ
ไม่ตอบเลยเดินเข้าไปอย่างเดียว
เมื่อไม่ตอบสักคำถามมีนักข่าวมีน้องคนหนึ่งอารมณ์เสีย
ค่ะ
ยั่วเลยเมื่อไหร่จะกินเยี่ยว
เออเจ็ดสิบเอ็ดแก้ววันไหน ถามเลยวันไหน
จะกินเยี่ยวเจ็ดสิบเอ็ดแก้ววันไหน
อืม
ใจร้ายจริงๆน้องใจร้ายจริงๆ
อืม
แค่นี้ทนายตั้มก็ก็ช้ำไปทั้งตัวแล้วแหม
ค่ะ มาตอกย้ำอีก
เข้าใจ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 ทั้งคนถามเพราะหงุดหงิดถามอะไรก็ไม่ตอบ
ไม่รู้จะไปเขียนข่าวไงไง
ขณะเดียวกันใครเป็นทนายตั้มนาทีนั้นได้ยินเสียงตะโกนถามเมื่อไหร่จะไปกินเยี่ยวเจ็ดสิบเอ็ดแก้วแม่
อืม อืม
โอเค จากนั้น ตำรวจก็พาสองคนผัวเมียขึ้นชั้นบนของกองปราบ
ค่ะ
เข้าห้องสอบสวน สอบปากคำกันอย่างสนั่นหวั่นไหว
ยาวนาน
สอบปากคำกันอย่างยาวนานจริงๆสิบเอ็ดชั่วโมงนะ
สิบเอ็ดชั่วโมง อีกแล้วเหรอทำไมสอบที่นี่เป็นสิบกว่าชั่วโมงขึ้น
ไม่ทราบ ช่วงสัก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 เย็นเย็นสี่ห้าโมงเย็น
ค่ะ
สี่ห้าโมงเย็นบิ๊กอ้อพลตำรวจโทอัครเดช พิมลศรีผู้ช่วยผบตรได้รับมอบหมายจากบิ๊กต่ายให้ลงมากำกับดูแลคดีนี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซ้อนบิ๊กก้องลงมาสักนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ซ้อนบิ๊กก้องลงมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะคดีนี้มันอยู่ในมือกองปราบสังกัดบิ๊กก้อง
ค่ะ ใช่แล้วอืม
บิ๊กอ้อก็ลงมานักข่าวก็มาลุมมาตุ้ม
ค่ะ
เราจะ ตัดคลิปมาสักสองประเด็นก็แล้วกันนะครับ
ช็อตไฮไลท์ไฮไลท์
ที่เป็นไฮไลท์สักนิดหนึ่งเชิญครับคลิปที่หนึ่ง
ค่ะ เชิญค่ะ
เห็นเมื่อเช้านี้มีการจับกลางถนนเลยค่ะ ไปเป้าหมายเนี่ยเขาจะไปไหนนะคะ ถึงมีการสกัดกันตรงนั้นนะคะท่าน
คือเท่าที่ทราบมาว่าตัว ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับซึ่งเขาก็คงจะมีไหวแววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับ เราได้ออกหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะแต่ตัวของ ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะฮะในระหว่างทางนะตำรวจเราพยายามที่จะนะติดตามไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องให้ในส่วนของทางหลวงและพื้นที่ใกล้ขั้นใกล้ใกล้ใกล้เคียงนะเพื่อช่วยกันสกัดก่อนที่จะหลบหนีออกไปต่างประเทศครับ
เขาอ้างไหมครับว่าจะไปไหนยังไงครับท่านครับ
ก็ไปประเทศเพื่อนบ้าน
เขาบอกเลยเหรอฮะ
เขาไม่ได้บอก
ทีแรกเขา
เรื่องความลับมันไม่ต้องบอกหรอกครับ
เขาอ้างอยากบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมตรงนี้เขาพูดไปฮะท่าน
ก็แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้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 การครับ
เห็นว่ามีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่บางท่าน แล้วก็จะมีการช่วยให้หลบหนีคนละสิบล้านสองคนยี่สิบล้านตรงนี้มีข้อมูลไหมคะท่าน
ยังไม่ทราบเลยครับ
อืมมีข้อมูล
สรุปนะ บิ๊กอ้อ บอกกับนักข่าวว่า เข้าใจว่าทนายตั้มกับเมียพยายามที่จะหนีออกนอกประเทศ
ค่ะบิ๊กอ้อกล่าว
ผ่านทางภาคตะวันออก
ค่ะ
โอเค ความอีกตอนหนึ่งนักข่าวก็ถามว่านอกจากเจ๊อ้อยยังมีผู้เสียหายรายอื่นมารุมมาตุ้มสมทบเท้ากันเข้ามาด้วยหรือไม่บิ๊กอ้อตอบว่า
เชิญค่ะ
ในเรื่องของเคสอื่นเคสของคุณอ้อยเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็ยังมีเคสอื่นนะที่เกี่ยวข้องอยู่นะก็มีการดำเนินการอยู่ครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่เคสอะคะที่เพิ่มเติม
ตอนนี้ที่เห็นอยู่สามเคสครับ
สามเคส ประมาณสามเคส
ก็แตกต่างกันไปครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าล้านสามล้านครับ
เป็นเรื่องพฤติการคล้ายกันหมดเลยหรือเปล่าคะหรือเรื่องเดียวกันไหมคะ
ก็เป็นสิ่งที่ทำโดยเป็นปกติธุระเลยครับ
บอกว่าติดธุระเลย
อืมทำในปกติธุระนะ
ในเบื้องต้นบิ๊กอ้อบอกว่าน่าจะมีอยู่สามเคส
ค่ะ
ที่ จับแล้วมันติดมือ
ใช่เจ็ดสิบเอ็ด เก้าแล้วก็สามอืม
จับแล้วมันติดมือ แล้วสามสิบเก้าล่ะ
ยังไม่มีนะพี่ดนัยเจ็ดสิบเอ็ด เก้ากับสาม
น่าตั้งข้อสังเกตไหมครับ
อืม
ฟังบิ๊กอ้อให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ไอ้ที่จับแล้วติดมือมันมีสามเคส เจ็ดสิบเอ็ดล้านเก้าล้านสามล้านคำถามก็คือแล้วสามสิบเก้าล้านล่ะ
อยู่ตรงไหน
ตั้งไว้เป็นประเด็นนะ
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานตอนสักสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่ง
ก็ ค่ะ
สิบหกสามสิบ กลมๆบวกลบ
โดยประมาณนั่นแหละอืม
ทางพนักงานสอบสวนกองปราบเขาก็เชิญผู้กำกับสน.บางซื่อ
ค่ะ
ไปให้ข้อมูล
อืม
คือเรื่องของเรื่อง ประเด็นสามสิบเก้าล้านจำได้ใช่ไหมครับประเด็นสามสิบเก้าล้าน ประเด็นสามสิบเก้าล้าน ทนายตั้มเขาอ้างว่า เขาอ้างว่าที่มาของสามสิบเก้าล้านมาจากเจ๊อ้อยไปหลงเหลี่ยมสแกมเมอร์
อืม
ที่ปลอมตัวเป็นเฉินคุน
ค่ะแล้วก็คุยกันเป็นปี
นักแสดงคนโปรด ชายในดวงใจของเจ๊อ้อย
ใช่แล้วก็คุยกับสแกมเมอร์มาเป็นปีด้วยอืม
มีการ จะโอนเงินไปให้กับเฉินคุน ไปให้กับทีมของเฉินคุนเพื่อที่จะว่าจ้างเฉินคุนมาแสดงตัว มามา
ที่เมืองไทย
มาเปิดการแสดงหรือมาออกอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งในเขตประเทศไทย
ค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้เนื่องมาจากว่าทางปลายทางก็คือทางทีมของที่ทางทีมที่อ้างว่าเป็นเฉินคุน เขาบอกกับเจ๊อ้อยว่าเฮ้ยเขารับเป็น
บิตคอย
บิตคอยน์นะ
อืมเขารับเป็นบิตคอย
เงินเงินสกุลอื่นเขาไม่เอานะ
ค่ะ
เจ๊อ้อยก็ปรึกษากับตั้มนี่จากปากคำของตั้ม
อืม
ตั้มก็บอกว่าก็ในเมื่อเจ๊อ้อยมาขอให้ช่วยหาบิตคอยน์ส่งไปให้ทีมของเฉินคุนหน่อย
ค่ะ
ทนายตั้มก็บอกว่าก็จับไป matching กับคนที่ชื่อนุ
ใช่เพราะ
และก็ ต่อเนื่องไปถึงคนที่ชื่อสา
ใช่เพราะตั้มบอกเขาไม่ค่อยมีความรู้เรื่องบิตคอยน์แต่นุมีความเชี่ยวชาญเรื่องบิตคอยน์
นุมีบิตคอย
อืมมีบิตคอยน์ด้วย
พูดง่ายๆก็ให้เจ๊อ้อยโอนเงินมาให้นุโอนเงินมาให้สา
แล้วเดี๋ยวทางนี้เขาจะโอนไปให้
จากนั้นนุและสาจะ convert เป็นเงินบิตคอยแล้วก็ส่งไปให้ทีมงานของเฉินคุน
ค่ะ
แต่ในที่สุดนะ ตั้มก็บอกว่า ปลายทางที่อ้างว่าเป็นทีมเฉินคุนเฉินคุนจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสแกมเมอร์
อืม
เตือนแล้วไม่เชื่อ
ค่ะ
โอเคก็ว่ากันไปจากปากคำของตั้ม ตั้มยังอ้างว่า ผลจากการที่นุและสา ใช้บัญชีเงินดิจิทัลของตัวเองทำการโอนเงินบิตคอยไปให้ปลายทางที่อ้างว่าเป็นทีมเฉินคุน
ค่ะ
เป็นสาเหตุให้ถูกแฮ็ก
อืม
และถูกดูดเงินในบัญชี
ไปหมด
ที่ใช้โอนบิตคอยออกไปทั้งหมดเลยสามสิบเก้าล้านบาท
ใช่ค่ะ
ร้องห่มร้องไห้
อืม
สาก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สน.บางซื่อด้วย
ใช่แล้ว
ว่าถูกโดดเงิน
ค่ะ ยี่สิบสามพคหกหกนะอืม
เจ๊อ้อยสงสารโอนเงินสามสิบเก้าล้านเข้ามาให้สาและนุน
อืมี่
ก็คือจากปากคำของของของตั้ม
ตั้ม
ตำรวจก็อยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม
จึงเชิญผู้กำกับสน.บางซื่อก็ในเมื่อไปลงบันทึกประจำวันที่สน.บางซื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เชิญผู้กำกับสน.บางซื่อมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้กำกับสน.บางซื่อชื่อ
ชื่อพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพค่ะ
ผู้กำกับภูวดลก็ไปให้ปากคำตอนเย็นๆของเมื่อวานไปให้ปากคำกับทีมของกองปราบ
ค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่
ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีคนชื่อสาลินีและระบุว่าเป็นภรรยาของนายนุคนสนิทของนายตั้มไปลงบันทึกประจำวันที่สน.บางซื่อจริงแล้วบอกด้วยว่าถูกดูดเงินจากบัญชีให้ที่ใช้ในการโอนบิตคอยน์เพราะโอนไปให้กับสแกมเมอร์ค่ะ
โอเคพูดกันง่ายๆสาเขาอ้างว่า ได้ทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะโอนเงินจาก กระเป๋าเงินดิจิตอล
ต่อเงิน
ก็คือ Digital Wallet
ค่ะ
ของของนุเนี่ยแหละ
ค่ะ
ไปที่สแกมเมอร์
อืม
ตำรวจกองปราบขอรายละเอียด ลงบันทึกประจำวันนิดหนึ่งลงบันทึกประจำวันว่าอย่างไร
มัน เท่าไหร่จำนวนอะไรอืม
ผู้กำกับ สน. บางซื่อก็ขอบเอาสำเนาบันทึกประจำวันไปให้ดู
นั่นแหละ
ปรากฏว่า ในบันทึกประจำวันสา อ้างว่ามีการโอนเงินจาก Digital Wallet ไปที่สแกมเมอร์เจ็ดครั้ง
ค่ะ
รวมเป็นวงเงินแค่สองล้านสอง
สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยบาทถ้วน
เงินบาทเงินบาท เท่านั้นเองไม่ใช่ยี่สิบห้าล้านและไม่ใช่สามสิบเก้าล้าน
อ่าแล้วตัวเลขสามเก้าบอกโอนไปยังไงอ่ะอืม
ก็สับสนโอลหม่านไง
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งเท่าไรครั้งที่สองเท่าไรครั้งที่เจ็ดเท่าไรขี้เกียจจะบรรยายมัน
แต่มันอยู่บนจอแล้ว convert ให้ละ
มันปรากฏอยู่บนจอ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดทุกบรรทัด กรุณาไปดูคลิปย้อนหลังใน Facebook ใน YouTube เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แล้วก็แคปออกมากันดูเองก็แล้วกัน
ใช่ convert เป็นเงินบาทให้ด้วยนะว่ากี่บิตคอยน์เท่ากับกี่บาท
ครั้งแต่ละครั้งนั้นโอนออกไปกี่บิตคอยน์คิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่
ค่ะ
แต่รวมทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท
เท่านั้นเอง แล้ว สามสิบเก้า ล้านมาจากไหน
นั่นน่ะสิ
อืม
นั่นน่ะสิ ยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่
อืม
โอเค นั่นก็คือตอนเย็น ปรากฏว่าตอนเที่ยงคืนครึ่ง เที่ยงคืนครึ่งก็คือ ศูนย์ศูนย์จุดสองศูนย์ ของวันที่แปด
ค่ะ อืม
เที่ยงคืนครึ่งของเมื่อคืนมันก็คือล้ำมาถึงเช้ามืดของวันนี้ถูกไหม
วันนี้แหละ ใช่ค่ะ
ตอนเที่ยงคืนครึ่งการสอบปากคำตั้มกับเมียก็เสร็จสิ้น
ค่ะ
ทนายความที่ชื่อสายหยุดเพ็งบุญชู ซึ่งอยู่กับทนายตั้มระหว่างการสอบสวน
ค่ะ
ก็ลงมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไปฟังครับ
เชิญค่ะ
สภาพจิตใจของพี่ตั้มเป็นไงบ้างพี่ตอนที่ตำรวจ
เขาเขาก็กำลังใจดีนะเขาเพราะว่าจริงๆอะฮะปรึกษากันเนี่ยเขาก็ใส่สูทรออยู่บ้านมาแล้วห้าวัน ทีนี้เขาก็ไม่ไม่ไปจับสักที ทีนี้วันนี้เขาจะไปไหว้พระที่ฉะเชิงเทราไม่ได้หนีไปไหนในกระเป๋ามีชุดขาวสองชุด ทั้งขาวทั้งผัวทั้งเมียในกระเป๋าที่เอาไปมีชุดขาวไปทีนี้เขาพอได้หมายจับตอนสิบเอ็ดโมงตำรวจก็ไปดักกำลังจะเลี้ยวไปวัดพอดี แค่นั้นนะไม่ได้ไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้ออกนอกประเทศเพราะว่า
ไม่ได้ไปสระแก้วไม่ได้ไปอะไรนะ
ไม่ได้ไปครับไปแค่ฉะเชิงเทรา ไปวัดที่ฉะเชิงเทราเท่านั้นเองเขาจะไป ทำวัดเย็นแล้วนอนคืนหนึ่งเช้ากลับมา
โอ้สุดยอดจริงๆสำนักงานทนายความของสิทธาอยู่บนตึก
อืม
ต้องบอกว่าหรูจริงๆย่านสาทร
ค่ะ
ปรากฏว่าทนายความในสำนักงานของตั้มนี่สุดยอดเลยดูเป็นธรรมชาติดีเหลือเกินโอเค ทนายสายหยุดบอกว่า ตั้มไม่ได้หนีไปไหนเลย
อืมรอ
และไม่คิดจะหนีด้วยใส่สูทรอจะให้จับที่บ้านมาตั้งห้าวันแล้วไม่มาจับเสียที
รอนะ เออ
กระทั่งถึงเมื่อวานตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดแถวๆฉะเชิงเทรา
นอนปฏิบัติธรรมสักคืน
เห็นไหมเห็นไหมแต่งชุดขาวทั้งผัวทั้งเมียแต่งชุดขาว
เออ อืม
กำลังจะเลี้ยวเข้าวัดอยู่พอดีแถวๆฉะเชิงเทราก็ก็ถ้าจะไปฉะเชิงเทราโอเคไปสามศูนย์สี่มันก็ใช่
อ่า ฟังได้ฟังได้
กำลังจะเลี้ยวเข้าวัด
อืม
ถูกจับ
อืม
ก็แค่นั้นเองเครียดไหมเขาบอกว่าไม่เครียดไม่เครียดจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ เที่ยงคืนครึ่งนะ
ค่ะ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเขาก็พาลงมาข้างล่างจะพาเข้าห้องขังที่ชั้นหนึ่งของกองปราบ
อืม ที่ชั้นหนึ่งของกองปราบ
ไปดูครับเชิญฮะ
ไปดูไหม ช็อตนั้นเป็นอย่างไร นักข่าวยังปักหลักอยู่เลย เป็นภาพ เป็นภาพ นี่เดินเห็นไหมเดิน
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
อ่าเสื้อขาวๆตะกี้ดูกันทันไหม
ดูกันทันไหมเอ่ย
อ่าเสื้อดำ
ที่เดินตามเสื้อดำ
ภรรยาเปลี่ยนเสื้อแล้วจากตอนแรกใส่ขาวตอนนี้เปลี่ยนเสื้อดำแล้ว
ก็คือคุณเดือนคุณเดือน อันนี้ก็คือคุณเดือน นี่ก็คือคุณเดือนพาเข้าห้องขังชั้นหนึ่งกองปราบ
ค่ะ อืม
ก็โอเคอะ ก็ถ้าทางเดินดูอาการดูดูอาการที่เดินมันก็แหมสิบเอ็ดชั่วโมงอะ
โดนสอบสิบเอ็ดชั่วโมงจะเดินแข่งขันได้ขนาดไหนอืม
โอเค